สวัสดีค่ะ หมอดูซีรีส์ อี พี ที่หกนะคะ ในวันนี้ก็เดินทางมาถึง Sex Education ซีซั่นหนึ่ง อี พี ที่หกแล้วค่ะ ใน อี พี นี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ประมาณสามเรื่องนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องแรกคือเรื่องของเอมี่นะคะ หรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในแก๊งเซเลบที่ดูแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็แอบสนิทกับเมฟอยู่นะคะ เอมี่เนี่ยเขามีเซ็กกับแฟนมาหลายคน ซึ่งเวลาที่เขามีเซ็กกับแฟนเนี่ย เขาก็จะถามแฟนว่าอยากจะทำแบบไหน อยากจะเสร็จตรงไหน ตรงหน้าอก หรือว่าเสร็จที่หน้าเขา หรือว่าชอบให้ทำท่าไหน จนมาคบกับแฟนปัจจุบันนะคะ ก็คือสตีฟ สตีฟเนี่ยเป็นคนที่จับสังเกตได้ว่าเอมี่น่ะเหมือนกำลังแสดงละครอยู่ คือเหมือนไม่ได้ enjoy sex จริงๆ ทำตามแค่เอาใจผู้ชายมากกว่า นี่สตีฟก็เลยพยายามจะถามเอมี่ว่าแล้วเอมี่ล่ะชอบแบบไหน อยากให้ทำแบบไหน เอมี่ก็ถึงกับงง แล้วเอมี่ก็เลยได้มาปรึกษาโอทิสว่า เนี่ยสตีฟถามมาแบบเนี้ยแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันชอบตรงไหน โอทิสก็เลยได้ถามว่าเออแล้วแบบเคยช่วยตัวเองบ้างหรือเปล่า ซึ่งเอมี่ก็แสดงอาการว่าแบบฮะต้องช่วยตัวเองเหรอ ฉันมีแฟนมาตลอด ฉันไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลย อิ่วอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เลยเป็นการแสดงออกว่าจริงๆ เอมี่เนี่ยมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับการช่วยตัวเอง เหมือนว่ามันเป็นสิ่งสกปรก มันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรทำ ซึ่งโอทิสก็ได้ให้คำแนะนำว่า เอ้ย จริงๆเนี่ย การช่วยตัวเองเนี่ยมันสามารถทำได้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องสกปรกอะไรเลย ไม่ได้เป็นเรื่องผิดบาป มนุษย์เราสามารถที่จะสำรวจตัวเองแล้วค้นหาความสุขของตัวเองได้ ซึ่งจริงๆโอทิสพูดไปก็เหมือนเป็นการพูดให้ตัวเองไปด้วย เพราะว่าโอทิสก็มีปัญหาเรื่องการช่วยตัวเองอยู่เหมือนกัน ก็เลยอยากจะเน้นย้ำเรื่องความสำคัญของการสำรวจตัวเองนะคะ เรื่องการสำรวจตัวเองเนี่ยจริงๆสำคัญมากเลย คือการที่เราได้รู้จุดว่าเราชอบบริเวณไหน สัมผัสตรงไหนแล้วรู้สึกดี หรือว่าลักษณะการสัมผัสเนี่ยต้องเป็นแบบไหน เช่นบางคนชอบสัมผัสเบาๆ บางคนชอบสัมผัสที่มันแน่นขึ้นมาหน่อย หนักขึ้นมาหน่อย เพราะถ้าเบาไปจะจั๊กจี้ บางคนชอบใช้เล็บ ซึ่งพอที่เรารู้ว่าเราชอบแบบไหนเนี่ย เราก็จะสามารถกระตุ้นตัวเองได้ถูกจุด และเมื่อเรามีคู่เราก็สามารถบอกคู่ของเราได้ ในที่นี้คือไม่ได้หมายถึงว่าแค่สำรวจบริเวณอวัยวะเพศหรือว่าเต้านมอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะ คือพูดถึงบริเวณอื่นๆด้วย เพราะว่าร่างกายเราก็จะมีจุดเสียวที่อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายอื่นๆอีก อย่างเช่น ต้นคอ หลังหู ข้อมือ ต้นขาด้านใน บางคนก็อาจจะมีจุดเสียวที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เราชอบเห็นในหนังละครนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะไปค้นพบว่าเรารู้สึกดีที่บริเวณหัวเข่าข้อศอก ซึ่งถ้าเราค้นพบว่าบริเวณเนี้ยมันก็เป็นจุดที่กระตุ้นได้เหมือนกันเนี่ย เวลาที่เราช่วยตัวเองหรือว่ามีเซ็กเนี่ย ก็ทำการกระตุ้นบริเวณนั้นไปด้วย ก็อาจจะช่วยทำให้เราอารมณ์ได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเคยเขียนไว้ตั้งแต่บทความในช่วงแรกๆเลย ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description นะคะ ก็จะมีรูปประกอบด้วย จะได้เห็นและเข้าใจมากขึ้นว่ามันเป็นประมาณไหน พอเรารู้แล้วว่าจุดที่เราชอบอยู่ตรงไหนเนี่ย เวลามีเซ็กมีกิจกรรมทางเพศกับคนอื่น เราก็ทำการสื่อสารบอกเขาได้ ถึงตำแหน่งการสัมผัส ลักษณะการสัมผัส เหมือนกับที่เอมี่บอกกับสตีฟว่าตอนแรกให้กระตุ้นตรงจุดนี้ก่อน หลังจากนั้นสักแป๊บหนึ่งให้มาพ่นลมบริเวณต้นคอ ซึ่งมันก็มาจากการค้นพบของเอมี่ที่ได้สำรวจตอนที่ไปช่วยตัวเองนะคะ ก็แนะนำให้ลองทำดูค่ะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่เป็นการสำรวจในที่สาธารณะ หรือว่าตอนทำตอนที่เราไม่มีอารมณ์นะคะ เช่นแบบเรากำลังนั่งอยู่ป้ายรถเมล์นั่งอยู่บนรถไฟฟ้า แล้วเราก็ไปลูบข้อศอกไปจับหัวไหล่ คือมันคงไม่มีอารมณ์เกิดขึ้นในบริเวณนั้นนะคะ ก็จะแนะนำให้ทำในพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็อาจจะค่อยๆบิ้วอารมณ์นิดนึง แล้วก็ค่อยๆสัมผัสมันถึงจะรู้สึกขึ้นมาค่ะ นอกจากเรื่องการสำรวจจุดเสียวจุดสยิวต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องจุดเสียวที่จำเพาะเจาะจงไปด้วย ที่เรารู้จักกันนะคะ ก็คือคลิตอริสกับ จีสปอต ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะไปสำรวจว่าจริงๆแล้วเราชอบการกระตุ้นตรงไหน คลิตอริสก็คือด้านนอก ส่วน จีสปอต เนี่ยก็คือด้านใน เรื่องนี้ก็เขียนไว้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้เหมือนกันใน description นะคะ อีกเรื่องนึงที่อยากชวนให้สำรวจเนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องสำรวจแค่จุดเสียวอะไรเท่านั้น เราอาจจะไปสำรวจด้วยซ้ำว่าร่างกายเราเนี่ยมีกายภาพยังไง รูปร่างมันเป็นยังไง พอวันหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราจะได้รู้ว่า เฮ้ย อันนี้มันผิดปกตินะ อย่างเช่น ถ้าในวันหนึ่งมีตุ่ม มีบวมขึ้นบริเวณนี้ หรือว่าอยู่ดีๆ มีก้อนเนื้อที่มันยืดยาวออกมาที่มันไม่เหมือนกับแคมเล็กของเดิมของเรา อันนี้ก็อาจจะสงสัยว่าเป็นหูดหงอนไก่หรือเปล่าที่มันเป็นความผิดปกติ อาการแบบนี้ก็จะได้ไปพบหมอนะคะ ก็ที่พูดมาทั้งหมดนี้อยากจะเน้นย้ำเรื่องความสำคัญของการสำรวจตัวเองและการสื่อสารกันระหว่างคู่นะคะ เพราะว่าเซ็กควรจะเป็นเรื่องของคู่ที่มีความสุขร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเป็นกิจกรรมที่มีผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำ หรือว่าถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าสองคน ทุกๆคนก็ควรจะมีความสุขร่วมกัน และถ้าเกิดใครฟังดูแล้ว พิจารณาดูว่าความสัมพันธ์ที่เราอยู่มันเข้าข่ายว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความสุขกับเซ็กอยู่ฝ่ายเดียว ให้ลองคิดดูนะคะว่าเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน และถ้าเราไม่เคยเริ่มที่จะสื่อสารเลย ก็ลองเริ่มที่จะสื่อสารและเปิดใจฟังกันและกัน จะได้มีชีวิตเซ็กที่มีความสุขกันทุกคนค่ะ ก็มาที่อีกตัวละครหนึ่งที่เด่นของ อี พี นี้นะคะ ก็คือโอทิส พ่อหนุ่ม virgin ที่เป็น sex therapist ของเรื่องนะคะ ก็หลังจากที่โอทิสมีอาการสติแตกหลังจากที่มีโอกาสจะได้จูบกับเมฟเนี่ย ซีรีส์ก็ได้ฉายให้เห็นเหมือนเรื่องราวในอดีตของโอทิสเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือ ในอดีตเนี่ยที่พ่อแม่ของโอทิสยังอยู่ด้วยกัน พ่อก็เป็น sex therapist เหมือนกัน แล้วก็มีผู้รับบริการหรือว่า client เนี่ยมาที่บ้านคนหนึ่ง แล้วทั้งสองคนก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ ซึ่งโอทิสก็ได้บังเอิญไปเห็นพอดี มันก็เลยเป็นความทรงจำแรกของโอทิสที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเซ็ก แต่ว่ามันดันเป็นเซ็กที่แย่มากๆ เพราะว่าเป็นเซ็กที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกแยก พ่อแม่ทะเลาะกัน หลังจากนั้นก็พ่อแม่แยกทางกัน พอเข้าวัยรุ่นเนี่ย ตอนที่โอทิสเริ่มมีประสบการณ์ทางเพศบ้าง ก็จะมีความทรงจำแย่ๆเหล่านี้ผุดขึ้นมา แล้วก็ใน อี พี แรกๆนะคะ ก็มีการฉายให้เห็นว่า เวลาที่โอทิสจะลอง อ่าสำรวจตัวเอง ลองช่วยตัวเองดูเนี่ย ก็จะมีเสียงแม่โอทิสที่มีเซ็กกับชายแปลกหน้าแทรกเข้ามาในห้องตลอด เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องเนี่ยก็อาจจะทำให้โอทิสเนี่ยไม่สามารถช่วยตัวเองได้ แล้วพอไปเจอกับลิลลี่ ลิลลี่ที่เป็นนักเขียนการ์ตูน แล้วก็อยากจะลองมีเซ็ก ซึ่งในซีรีส์ที่ฉายถึงตอน อี พี หก นี้นะคะ ก็อาจจะฉายให้เห็นในมุมว่าลิลลี่เนี่ยอยากจะมีเซ็กเพื่อที่จะแบบไปเขียนการ์ตูนเพิ่มเติม แต่ก็ยังไม่ได้พูดไปในรายละเอียดว่าจริงๆแล้วลิลลี่เนี่ยอยากมีเซ็กเพราะอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องที่จะมาติดตามกัน ลิลลี่ก็ชวนคนนั้นคนนี้มีเซ็กไปเรื่อยๆ รวมถึงโอทิสด้วย โอทิสก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะลองมีประสบการณ์ดูบ้าง เพราะว่าเวลาไปเจอกับคนที่ชอบจริงๆ อย่างเมฟเนี่ยจะได้ไม่เกิดอาการสติแตก แต่ว่าพอลองมีเซ็กกับลิลลี่เนี่ยก็เกิดอาการ panic attack มีหายใจหอบเร็วเหนื่อยขึ้นมา แล้วก็เหมือนเป็นลมหมดสติไป ซึ่งสุดท้ายก็ไม่สามารถมีเซ็กได้อยู่ดี อันนี้นะคะก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่ฉายให้เห็นว่าประสบการณ์บางอย่างในอดีตมันก็อาจจะส่งผลกับเรื่องราวในปัจจุบันได้ อาจจะส่งผลกับสมรรถภาพทางเพศในปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรทำนองคล้ายๆอย่างนี้อยู่ ก็อาจจะหานักเพศบำบัด หรือว่านักบำบัดมาช่วยดูแลเรื่องนี้เพิ่มเติมค่ะ แต่ก็จะแนะนำให้ทำเมื่อตัวเองพร้อมที่จะเจอคนอื่นนะคะ เหมือนอย่างเช่นโอทิสในเรื่องเนี่ย ตอนที่แม่พยายามถามว่าเออลูกอยากจะคุยอะไรไหมลูกโอเคหรือเปล่า แม่เห็นลูกหมดสติไปหลังจากที่ดูเหมือนจะพยายามมีเซ็กส์ ซึ่งโอทิสก็ได้บอกแม่ว่าแบบผมโอเคยังไม่ได้อยากจะคุย มันก็เน้นย้ำเรื่องเดิมว่าโอทิสเนี่ยไม่ได้เลือกแม่ที่จะเป็น therapist ให้ตัวเองนะคะ แม่ก็เป็นแม่ไปเถอะ งั้นก็เช่นเดียวกันกับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าจริงๆเราอาจจะมีประเด็นอะไรที่ติด ก็ไว้เมื่อตัวเองพร้อมก็หาคนอื่นที่ตัวเองไว้ใจและเชื่อใจ เพื่อทำการบำบัดรักษาเพิ่มเติมค่ะ ในบางคนก็อาจจะมีภาพอะไรที่มันชัดเจนเหมือนกับโอทิสว่าเป็นภาพฉากตอนที่พ่อมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วก็เป็นแม่ที่มีเสียงแทรกเข้ามาในห้องนอนตอนตัวเองช่วยตัวเอง แต่ว่าในชีวิตจริงๆนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้มีเป็นเรื่องราวอะไรที่เป็นภาพชัดเจนขนาดนั้น ซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้การพูดคุยหลายๆครั้ง ทำความเข้าใจไประดับลึกๆว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ถึงจะพอเห็นแนวทางในการบำบัดเพิ่มเติมได้ แต่ว่าในขั้นแรกที่ได้เริ่มพูด เริ่มยอมรับตัวเองว่ามีปัญหาได้พูดได้ระบายออกมา ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ดีขึ้นได้แล้วค่ะ ก็เรื่องของโอทิสคงจะมีความคืบหน้าอะไรให้เราติดตามต่อนะคะ ก็เดี๋ยวรอชมกันต่อไปค่ะ อีกเรื่องนึงประเด็นเล็กๆที่อยากจะพูดคุยเพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ได้เห็นตั้งแต่ อี พี ห้า แล้ว แต่ว่าคิดว่า อี พี ห้า ยาวมากแล้วก็เลยตัดออก และ อี พี นี้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งก็เลยอยากนำมาพูดคุยกันค่ะ ก็จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสองเรื่องนะคะ ในเรื่องแรกเนี่ยที่เกิดขึ้นใน อี พี ที่หก หลังจากที่อีริกถูกทำร้ายร่างกายนะคะ ก็กลายเปลี่ยนเป็นอีกคนนึง แต่งตัวดูสีหมองๆไม่สีสันสดใสแบบที่เคยเป็น แล้วพอโดนคนพูดคำไม่ดีใส่ ซึ่งแต่ก่อนอีริกก็โดนแบบนี้มาตลอด แต่ว่าครั้งนี้มันอาจจะสะสมเยอะ แล้วก็เพิ่งเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีมา ก็เลยโมโหและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ด่าทอออกไป รวมถึงด่าครูด้วย แล้วก็พอถึงขีดสุดก็มีการทำร้ายร่างกายอันวา คนที่เป็นเกย์ในแก๊งเซเลบที่ดูป๊อปและฮอตกว่าอีริกมากๆ เรื่องอันวาเนี่ยจริงๆภาพที่เราเห็นเนี่ย อันวาก็ดูเป็นเด็กที่ดูดีคนนึง หน้าตาดี รวย แล้วก็เป็นคนดังในโรงเรียน แต่จริงๆแล้วซีรีส์ก็มาเฉลยนะคะว่าอันวาเนี่ยไม่เคยบอกกับแม่เลยว่าตัวเองเป็นเกย์ จนเกิดเหตุการณ์ที่อีริกทำร้ายร่างกายอันวา ซึ่งอีริกเนี่ยก็แปลกใจเพราะว่าคิดว่าครอบครัวอันวารู้อยู่แล้ว แล้วก็ยอมรับเรื่องนี้อยู่แล้ว อีกเรื่องนะคะก็คือเรื่องของแจ็คสันที่เกิดขึ้นใน อี พี ห้า ตอนนั้นเนี่ยเมฟได้ไปกินข้าวที่บ้านของแจ็คสัน แล้วก็ไปเจอกับความ perfect ของบ้านนี้นะคะ ดูแบบแม่ทั้งสองคนรักกัน ดูมีความภูมิใจ มีภาพถ่ายครอบครัว มีประกาศนียบัตรถ้วยรางวัลอะไรของแจ็คสันเต็มไปหมด แล้วเมฟก็คิดไปเองว่าแจ็คสันเนี่ยเป็นแบบคนที่ perfect อยู่ในครอบครัวที่ perfect ทั้งหมด ก็เกิดอาการสติแตกแล้วก็หนีออกจากบ้านมานะคะ ซึ่งในตอนท้ายของ อี พี ห้า เนี่ย แจ็คสันก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้น แจ็คสันกินยาคลายเครียดตั้งแต่เด็กๆ มีปัญหาเรื่องการนอน แล้วก็เวลาที่จะขึ้นเวทีหรือแข่งขันว่ายน้ำเนี่ย ก็จะมีอาการอ้วกทุกครั้ง แล้วในเรื่องของครอบครัว แม่ทั้งสองคนที่ภาพดูเหมือนจะรักกัน แต่จริงๆแล้วทะเลาะกันเยอะมาก จนน่าจะแยกทางกันในเร็วๆนี้ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็อยากจะชวนให้ทุกคนอย่าเพิ่งรีบตัดสินใครคนใดคนหนึ่งจากมุมที่เราเห็นเพียงด้านเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจเขาทั้งหมด เราไม่ได้เห็นชีวิตเขาทั้งหมด และก็ถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ย เราก็คงไม่อยากถูกตัดสินเหมือนกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็มีเรื่องราวที่อยากจะแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีประเด็นอื่นๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เพิ่มเติมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามฟังค่ะ สวัสดีนะคะ